ปลาไหลที่รวนแล้ว
ขายดีมากเมนูนี้
ปลาไหลใส่กล้วย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลพระนอนอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยานะครับที่นี่คือร้านสวรรค์บ้านไร่เป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านที่เปิดมานานนะครับมีปลาแม่น้ำเมนูแบบชาวบ้านชาวบ้านฝีมือแม่ครัวคนอยุธยาทำกินกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายครับกับข้าวพื้นๆแต่อร่อยและยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนครับมาที่นี่ได้กินแน่นอนวันนี้เราเริ่มกันที่แกงปลาไหลใส่กล้วยดิบอันนี้เป็นแกงโบราณครับกล้วยดิบคนโบราณเขารับประทานเป็นยานะครับปอกเปลือกออกแล้วก็ลวกก่อนเพราะมันสุกยากนิดนึงแล้วก็ทำให้มันไม่ดำด้วยครับจากนั้นก็จะผัดพริกแกงเผ็ดเป็นสูตรของที่ร้านทำเองผัดเคี่ยวกับกะทิแล้วก็ใส่ปลาไหลลงไปครับปลาไหลที่ร้านก็จะไปรวนก่อนเพื่อดับความคาวแล้วก็จะใส่ลงไปพร้อมกระชายใบมะกรูดตบด้วยใบกระเพราก็จะได้แกงเผ็ดปลาไหลสไตล์พื้นบ้านครับรสชาติหอมนัวจากพริกแกงและกะทิเผ็ดกำลังดีมีกล้วยดิบที่เวลาเคี้ยวแล้วมันจะหนึบๆมันๆเข้ากันกับปลาไหลเป็นอย่างดีเลยแหละครับอร่อยมากชามนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับใครอยากลิ้มรสชาติอาหารอร่อยแบบบ้านๆสไตล์อยุธยาแท้ๆนะครับมากันได้ที่ร้านสวรรค์บ้านไร่มาไม่ถูกจิ้มตาม Google Map มาได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ